หลังจากที่เด็กๆได้เปิดเทอมไปได้หนึ่งอาทิตย์นะคะ คนเป็นแม่อย่างนางบีก็รู้สึกโล่งอกค่ะ ก็อย่างที่นางบีได้บอกไปแล้วนะคะ นั่นก็คือ น้องโดนกระทำโดนบูลลี่หนักมากและโดนรังแกจากโรงเรียนเก่าที่อยู่ต่างประเทศมาแบบหนักหน่วงเลยค่ะ เลยทำให้เขาไม่อยากไปโรงเรียนค่ะ โดยเฉพาะหลวงพ่อนั่นเองค่ะ ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะสำหรับการเปิดเทอมของหนูเจสและหลวงพ่อนะคะ สุดสัปดาห์นี้นะคะ แม่ก็เลยพาเขามาผ่อนคลายมารีแลกซ์ค่ะ ได้เห็นรอยยิ้มของลูก และได้เห็นว่าลูกชอบการไปโรงเรียน แม่นี่บอกเลยค่ะว่าปลื้มมากๆเลยค่ะ จากที่พวกเขาเป็นเด็กที่ตื่นสาย ไม่อยากไปโรงเรียนเลย ทุกวันนี้ตื่นเช้าและมีความสุขแฮปปี้กับการไปโรงเรียนมากค่ะ